สวัสดีครับ ผมแจ็ค สามง่ามนะครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมาดูข้อมูลของพระเครื่องที่หลวงพ่อขวัญ วัดบ้านไร่อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร ได้ เป็นพระเกจิอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับ ที่ร่วมในพิธี ปลุกเสกพิธีเสาห้านะครับ ที่วัด พระศรีมหาธาตุวรวิหารนะครับ จังหวัดพิษณุโลกนะครับ พระที่หลวงพ่อขวัญได้ร่วมประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกนะครับ จะเป็นพระพิมพ์ พระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับ เป็นชินราช ด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับ เป็นต่อโค้ดอกเรา เดี๋ยวผมเล่าที่มาก่อนนะครับ พิมพ์พระพุทธชินราชพิมพ์นี้เป็นเนื้อผงนะครับ จัดสร้างนะครับ เนื่องจาก จัดตั้งกองทุนนะครับ กองทุนหลวงพ่อพระพุทธชินราช เพื่อโครงการอาหารกลางวันนักเรียนนะครับ สปจ.พิษณุโลกนะครับ ที่กล่องก็จะเขียนไว้ประมาณนี้นะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเนื้อผงเสาห้า อาหารกลางวันพิษณุโลกนะครับ พระชุดนี้นะครับ ประกอบ พิธีมหาพุทธาภิเษกวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม ปี 2536 นะครับ ขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ณ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ก็คือจะเป็นใบเนี่ยครับ ตามนี้เลยนะครับนี่ ขอเชิญสั่งจองและบูชาเนี่ยครับ พระพุทธชินราชเนื้อผงปิดทองเสาห้ารุ่นแรก ของวัดพระศรีมหาธาตุวรวิหารนะครับ จังหวัดพิษณุโลก จัดตั้งกองทุนหลวงพ่อพระพุทธชินราช เพื่อโครงการอาหารกลางวันนักเรียนสปจ.จังหวัดพิษณุโลก นี่นะครับ พิธี ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษกอย่างที่ผม กล่าวไปข้างต้นนะครับเนี่ยครับ คราวนี้ ลายนามเกจิอาจารย์นะครับ ถือว่าผมยอมรับเลยว่าพระ ชุดนี้นะครับ ถือว่าเป็นพระที่ พุทธาภิเษกดีมากนะครับ ดูนะครับ ดูลายนามเกจินะครับ ลายนามเกจิอาจารย์ พิธีเสาห้านะครับ ก็จะมีหนึ่ง พระเทพสิงหบุราจารย์ ก็คือหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ จังหวัดสิงห์บุรี พระองค์นี้เก่งนะครับ เมื่อสมัยก่อนท่านรู้สึกจะมีสมเด็จพระสมเด็จผู้จารย์โตด้วยนะครับ เป็นสมเด็จวัดระฆังครับ แล้วก็จะมีพระราชอุดมมงคลหลวงพ่ออุตตมะนะครับ หลวงพ่อประสิทธิ์วัดไซน้อย หลวงพ่อมีวัดมารวิชัย หลวงพ่อช่อฤาษีลิงขาวนะครับ แล้วก็หลวงพ่อพูนทรัพย์วัดอ่างศิลา องค์นี้เก่งเรื่อง กาฝากมะลุมนะครับ สมัยนั้นผมไปเรียนที่ชลบุรีก็ได้มาชิ้นหนึ่งเหมือนกันครับ ตอนนั้นบูชารู้สึกเขาจะไม่ผิด 299 บาทเองนะครับ มีหลวงปู่บุตรดา หลวงพ่อทองครูบาสร้อยนี่นะครับ รายนามองค์ที่10นะครับ ก็คือพระครูพิมลธรรมานุสิทธิ์ ก็คือหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่จังหวัดพิจิตรนะครับ ที่เราศรัทธานะครับ หลวงพ่อขวัญก็ได้ร่วมพิธีพุทธาภิเษกด้วยนะครับ ก็จะมีหลวงปู่โง่นโสระโย หลวงพ่อป่วน หลวงพ่อม้วน หลวงพ่อทองเหมาะ หลวงพ่อลำยองก็คือหลวงปู่แขกนะครับ วัดสุนทรประดิษฐ์ หลวงพ่อห้อมก็ร่วมด้วยนะครับ หลวงพ่อห้อมนี่พระดังทางสุโขทัยนะครับ หลวงพ่อทองดำ หลวงพ่อดำวัดท่าทอง หลวงพ่อเมี้ยนวัดโพกับเจ้า รายนามพระเกจิยุคต้นๆทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงปู่พิมพาก็มานะครับ หลวงพ่อจ้อย หลวงพ่อคง หลวงพ่อลำไม ถ้าผมจำไม่ผิดองค์นี้รู้สึกจะอายุ128 ปีหรือไงนะครับ มีหลวงปู่รอด แล้วก็พระอาจารย์ไพลินนะครับ เป็นเจ้าวาดวัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับ พิษณุโลกณ ตอนนั้นนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ นี่นะครับ มีหลวงพ่อเจ๊ก หลวงพ่อยิดวัดหนองจอก หลวงปู่คำพันธ์ หลวงพ่อเมี้ยน หลวงปู่บุตรดา นี่นะครับ ลายนามเกจิเก่งๆทั้งนั้นเลยครับ สมัยก่อน คือ EP นี้ผมจะเน้นตรงที่แบบว่าพระ รุ่นไหนก็ตามนะครับ ที่หลวงพ่อขวัญได้ไป ร่วมปลุกเสกนะครับ ผมก็จะนำมา ให้ข้อมูลนะครับ ว่าหลวงพ่อขวัญได้ไปร่วมพิธีปลุกเสกด้วยนะครับ สมัยก่อนหลวงพ่อขวัญท่านก็ รับกิจนิมนต์ปลุกเสกพระเยอะเหมือนกันนะครับ ค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยวผมก็จะเริ่มหาข้อมูลนะครับ แล้วก็จะนำมา ลงใน YouTube นะครับ ไว้เป็นข้อมูลไว้นะครับ นี่นะครับ ดูพระอีกทีนะครับ เป็นพระ นี่นะครับ เป็นพระทรงพระพุทธชินราชนะครับ นี่นะครับชัดๆ นี่ครับ ด้านหลังเป็นยันอกเรานะครับ แล้วก็จะมีเลข5 ก็เป็นพระ ถ้าในสมัยนี้เขาเรียกอะไรนะครับ พระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านใช่ไหมครับ ที่เขาพูดกันนะครับ ก็ยังราคาหลักร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ ตามกำลังทรัพย์อะครับ เราสามารถเก็บได้ ถ้าพระบางอย่าง มีมูลค่าราคาแพงเราก็สามารถเก็บพระในราคาหลักร้อย แต่ว่า อาจารย์ของเราอะครับ เช่นหลวงพ่อขวัญได้ร่วมปลุกเสกเนี้ย เราก็สามารถเก็บและนำมาใช้ได้นะครับ หมายถึงนำมาใช้พุทธคุณนะครับ และอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้ก็ถือว่า เหมือนได้บุญนะครับ เพราะว่า เป็นโครงการอาหารกลางวันนักเรียนนะครับ แล้วก็เป็นพระปีลึกนะครับ ปี 2536 รายนามอาจารย์เกจิปลุกเสกก็ถือว่าเป็นอาจารย์ดังๆในยุค ต้นๆนะครับ ครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ให้ช่องแจ็คสามง่ามเลยนะครับผม เดี๋ยวถ้าผมมีข้อมูลของหลวงพ่อขวัญที่ไปร่วมพิธีปลุกเสกในรุ่นอื่นๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาให้ข้อมูลใหม่นะครับผม ขอบพระคุณมากครับผม